TechAutoTalk.
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Tech Auto Talk ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ทำคลิปกันมาหลายวันอยู่ทีเดียวนะเนื่องจากภารกิจยุ่งเหยิงวุ่นวายนะฮะงานลาดงานหลวงเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องของภาพรวมของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโลกในปี 2023 ตอนนี้เราเลยครึ่งปีมาแล้ว นะฮะ เลยครึ่งปีมาแล้วก็มีการวิเคราะห์ ต่างๆจากหน่วยงานต่างๆเยอะแยะมากมายแต่เผอิญว่าผมไปอ่านเจอ บทวิเคราะห์ของ หน่วยงานที่สำคัญหน่วยหนึ่งก็คือ IEA International Energy Agency เขาทำ บทสรุปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าออกมาเขาเรียกมันว่า Global EV Outlook 2023 ก็คือบทสรุปที่เราจะทำให้เราเห็นภาพนะครับว่า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในหลายๆมุมทั้งรถยนต์ปกติรถยนต์เพื่อการพาณิชย์นะฮะรวมถึงตลาดของแบตเตอรี่ supply chain ต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยหยิบจับเอาเรื่องราวที่อยู่ใน report ที่เรียกว่าEV นะ Global EV Outlook 2023 เนี่ยมาเล่าให้ฟังกัน เรื่องแรกที่หยิบมาคุยเรื่องของโมเมนตัมของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยสรุปเนี่ยนะครับก็ยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทำลายสถิติใหม่มาโดยตลอดหลายปีต่อเนื่องแล้วล่ะ ในปี 2023 เนี่ยโมเมนตัมก็ยังมาต่อเนื่องจากปี 2022 นะครับแล้วก็มีทิศทางในทางที่เพิ่มขึ้น นะครับปีที่ผ่านมาปี 2022 เนี่ยตลาดรถยนต์เติบโตเรียกว่าทวีคูณพอสมควรนะครับทำยอดขายเกิน 10 ล้านคันไปแล้วในปีเดียวนะปีที่แล้วรถยนต์ใหม่นี่ก็ถอยกันมาเยอะแยะนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่ารถยนต์ใหม่ทั้งหมดที่ออกมาเนี่ย นะตอนนี้ในโลกเรานะครับสัดส่วนอยู่ประมาณ 14% ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า สูงขึ้นกว่าปีก่อนนะครับนะอันนี้เรากำลังพูดถึงปี 2022 นะครับปีก่อนหน้านั้นปี 2021 เนี่ยสัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับสัดส่วนรถยนต์ที่ออกใหม่ทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่ 9% เท่านั้นเอง ถ้าย้อนไปปีก่อนหน้านั้นอีกปี 2020 เนี่ย สัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าคิดเป็นแค่ 5% ของรถยนต์ที่ออกใหม่ ในปี 2020 เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามองกัน 2025% 2021 ขึ้นมาเป็น 9 2022 ขึ้นมาเป็น 14 โอ้เรียกว่า กระโดดก้าวกระโดดทีเดียวนะฮะเป็นก้าวกระโดดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วถ้าเรามามองประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งนะฮะในการที่เป็นเจ้าของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหรือขายรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดในโลกเนี่ย อันดับหนึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านเดาออกนะครับก็คือพี่จีนของเรานั่นเองนะครับ จีนเนี่ยเป็นผู้นำโดยมีสัดส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถใหม่ที่ขายในจีนเนี่ยคิดเป็น 60% ของยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ทั่วโลกนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเกินครึ่งหนึ่งของรถไฟฟ้าที่วิ่งบนถนนทั่วโลกเนี่ย วิ่งอยู่ในประเทศจีนครับ แล้วก็ประเทศจีนเนี่ยก็บรรลุเป้าหมายที่เขาตั้งไว้แล้วสำหรับสัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาลนะ โดยที่ตอนแรกเขาตั้งว่าเขาจะไป achieve เป้าหมายตัวนี้ในปี 2025 สำหรับรถยนต์ใหม่นะครับที่สามารถเพิ่มสัดส่วนมาได้ขนาดนี้เนี่ยนะสรุปว่าปี 2023 เนี่ยก็ถือว่าเขาสามารถชนเป้าที่เขาตั้งมาเรียบร้อยแล้วก่อนหน้าตั้ง2ปีอ่ะ นี่ก็ต้องบอกว่าจีนไม่ธรรมดานะครับนะไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวของ การเพิ่มขึ้นของ การใช้รถยนต์ไฟฟ้าในแต่ละเดือนเนี่ยทิศทางก็มีทิศทางที่เพิ่มขึ้นเทรนด์เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆเดือน ช่วงต้นปีเนี่ยก็จะ ช้านิดนึงแต่ว่าก็จะไป แรงขึ้นมากๆในช่วงปลายปีของทุกปีแหละครับช่วงต้นปีมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จะไปแรงหลังจากสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะเป็นมาแบบนี้หลายปีติดต่อกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แค่ต้นปีของ 2023 เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าคึกคักโตๆขึ้นมาเกือบๆเท่ากับปลายปีที่แล้วละนี่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอันนี้อันดับ1นะครับ อันดับที่2ลองเดาไหมครับว่าใครฮะ อันดับที่2ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่เนี่ยก็คือ เข้ารวมมาเลยครับเหมารวมมาทั้งภูมิภาคเลยฮะถึงจะสู้จีนได้ก็คืออันดับ2คือทวีปยุโรปครับ มีสัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ตอนนี้เป็นมากกว่า 15% เมื่อเทียบกับปริมาณรถยนต์ที่ขายทั้งหมดในยุโรป ซึ่งก็หมายความว่าประมาณ1ในทุกๆ5คันของรถยนต์ใหม่ที่ออกมาถอยออกมาจากโชว์รูมในยุโรปเนี่ย ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันดับ3ครับนี่แหละครับผู้นำวงการรถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่แรกครับเป็นประเทศที่บุกเบิกเรื่องของตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาเลยของโลกก็ไม่ผิดนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาครับ อัตราการเติบโตของเขาน่าสนใจนะครับถ้าเป็น year on year ปีต่อปีเนี่ยเทียบกันเนี่ย เติบโตขึ้นมาถึง 55% นะฮะ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแต่สัดส่วนการขายเนี่ยยังไม่เยอะเท่ายุโรปหรือจีนนะครับเทียบกันไม่ได้นะครับก็ สัดส่วนการขายเนี่ยรถใหม่นะรถไฟฟ้าคิดเป็นเพียง 8% ของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั้งหมดที่ขายภายในประเทศสหรัฐเท่านั้น ทั้งๆที่จริงๆเขามีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่เข้มแข็งอยู่หลายแบรนด์นะไม่ว่าจะเป็น Tesla ไม่ว่าจะเป็น Lucid ไม่ว่าจะเป็น Rivian ไม่ว่าจะเป็น Ford ตอนนี้ก็เริ่มมาจับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับแต่ว่าคนอเมริกันก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งยังคุ้นเคยกับการขับรถยนต์ที่เป็นเครื่องใหญ่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ทิศทางถ้าเรามาดูกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ทิศทางรายเดือนของตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาสำหรับรถไฟฟ้านะ ก็เติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่น่าสนใจ และส่วนมากเนี่ยก็จะไปพีคเอาช่วงปลายปีก็คือเดือน ธันวาคมนะแต่แปลกครับปีนี้มกรากุมภามีนาเนี่ยปกติในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยจะน้อยกว่าธันวาอยู่เยอะทีเดียวแต่ปีนี้มกรากุมภามีนาเนี่ยโอ้โหยอดขายโดยเฉพาะเดือนมีนาคมปีนี้นะครับเกือบไปชนกับ เมื่อเดือนธันวาของปีที่แล้วซึ่งถือเป็นพีคของปีที่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นแม่เรื่องนี้น่าสนใจว่าทิศทางตลาดมันจะเดินกันไปอย่างไรนะครับถ้าเราเอามาเปรียบเทียบหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนเราคุยไปแล้วยุโรปไปแล้วอเมริกาไปแล้วเนี่ยทิศทางของโลกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในเยอรมนีก็เพิ่มขึ้นสูงพอสมควรนะครับแล้วก็ เรียกว่าในฝรั่งเศสในอังกฤษเองเนี่ยก็มีทิศทางการเติบโตของการใช้ รถยนต์ไฟฟ้าที่ ก้าวกระโดดอยู่พอสมควร นะนี่คือเรื่องในปีที่ผ่านมา ถ้าเราจะหันมามองในปี 2023 เราก็จะเห็นว่ายอดขายรถไฟฟ้านี่ก็คึกคักต่อเนื่องแล้วครับนะแล้วก็คิดว่าจะแข็งแกร่งต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี 2023 เลยนะครับตอนนี้ที่มองกันเนี่ยก็คิดว่า เอาดูตัวเลขไตรมาสแรกก่อนไตรมาสแรกตอนนี้ขายไปแล้ว 2.3 ล้านคัน ซึ่งมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วประมาณ 25% ถ้าทิศทางเป็นแบบนี้คาดว่าปี 2023 รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะขายได้ไม่ต่ำกว่า 14 ล้านคัน หรือเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วประมาณสัก 35% อันนี้เป็นภาพรวมทั้งโลกนะครับเรามองกันทั้งโลกนะ โดยทาง EIA เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะมีการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าใหม่เนี่ย มากขึ้นเร่งขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี แล้วก็จะทำให้สัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาเป็น 18% นะของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั้งหมดตลอดทั้งปีได้ นะก้าวเข้าใกล้เป้า 20% นะฮะ ไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครจำได้เนี่ยประเทศไทยเราก็มีเป้าหมายแบบนี้นะเราต้องการให้สัดส่วนรถยนต์ใหม่ที่ขายนะเป็นสัดส่วนเท่ากับประมาณสัก 30% ภายของรถยนต์ที่ขายทั้งหมดนะรถไฟฟ้าเป็น 30% ของยอดขายรถทั้งหมดภายในปี 2030 นะเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดตรงนี้กันว่ากันไปต่อเนื่องกันไปอีกนิดหนึ่งนะครับนะก็ต้องหวังว่าทิศทางของ นโยบายรัฐบาลจะยังคงเดินต่อเนื่องไปทำให้ตลาดรถยนต์เติบโตได้ สำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นตลาดเกิดใหม่นะฮะก็ถึงแม้จะมีฐานเล็กไปหน่อยแต่ว่าแนวโน้มเนี่ย ทุกประเทศดูดีหมดนะครับนะก็มีแนวโน้มที่เติบโตแบบมีนัยสำคัญในระดับโลกนี่ก็มีประเทศอินเดีย มีประเทศไทยครับแล้วก็มีประเทศอินโดนีเซียซึ่งโดยรวมๆเนี่ยเอาแค่3ประเทศเนี่ยยอดขายปี 2021 เนี่ยก็ซัดไปประมาณสัก 80,000 คันแล้ว สำหรับประเทศไทยเนี่ยเติบโตประมาณสักเกือบ4เท่าตัวนะ 400% นะครับก็เรียกว่าคึกคักมากที่สุดในภูมิภาค ก็เลยทำให้ไทยเนี่ยกลายเป็นที่สนใจแล้วก็มีคนที่จะตั้งมาเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลายแบรนด์โดยเฉพาะจากค่ายจีนนะครับแล้วก็ค่ายยุโรปก็เริ่มทยอยมาเพราะว่าประเทศเรามี skill worker ที่ดีใช่ไหมมีแรงงานคุณภาพเราถือเป็นฐานการผลิตรถยนต์สำหรับประเทศญี่ปุ่นมานานนะฮะแล้วก็ยุโรปก็มาผลิตในบ้านเราเยอะอเมริกาก็เคยส่งฟอร์ดส่งอะไรมาทำที่บ้านเรานะครับแล้วก็แน่นอนภูมิภาคนี้ผมว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีพื้นฐานทางด้านการเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าส่งออกรถยนต์ทั่วไปเนี่ยเพื่อการส่งออกเนี่ยมานานเพราะการแปลงตัวเองมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าส่งออกเนี่ยจึง ไม่ได้ยากเย็นนักนะครับแต่ว่าส่วนแบ่งของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่ถอยออกมาใหม่นะ ตอนนี้สัดส่วนรถไฟฟ้าคิดเป็นแค่ 3% เท่านั้นเองของรถยนต์ที่ถอยมาใหม่ในแต่ละปีนะครับ นั้นถือว่ายังน้อยมากเราต้องการ30ตอนนี้เรามีแค่ 3% เพราะฉะนั้นเราต้องการโตอีกประมาณสัก10เท่านะภายใน7ปีข้างหน้าให้ได้เป้า 30-30 นะอินเดียอินโดนีเซียน้อยกว่าเราอีกครับอินเดียและอินโดนีเซียเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 1.5% ของรถที่ออกใหม่ ถึงจะเป็นรถไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้น เราก็สถานการณ์ประเทศไทยคิดโดยสัดส่วนแล้วก็ยังดีกว่านะอินเดียนะครับ แล้วก็ดีกว่าอินโดนีเซียหมายถึงสัดส่วนนะแต่จำนวนคันในอินโดนีเซียโทษทีจำนวนคันในอินเดียขายดีกว่าเราเราลองลงมาแล้วก็อินโดนีเซียถึงจะตามเรามาอยู่ห่างๆนะครับยังห่างๆอยู่นะฮะมันนี่คือภาพรวม อินเดียตอนนี้เองก็พยายามที่จะมาเริ่มเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆแบรนด์นะครับแล้วก็กำลังจะเพิ่มกำลังการผลิตในประเทศมีการสนับสนุนจากรัฐบาล มูลค่าทั้ง 3,200 ล้านเหรียญสหรัฐอันนี้คือรัฐบาลอินเดีย อัดฉีดเงินเพื่อดึงดูดการลงทุนต่างๆนะครับแล้วก็ แน่นอนเขาจะดึงดูดการลงทุนให้ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 8,300 ล้านเหรียญสหรัฐภายในปี 2 ปีข้างหน้านี้ เราจะเห็นว่าจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยอยากไปลงทุนในอินเดีย เพราะว่ามีแรงงานที่ราคาไม่แพงมาก แล้วก็มีตลาดที่ใหญ่ เทสลาก็ไปคุย BYD ก็ไปคุย แต่ด้วยปัญหาทางการแข่งขันทางเศรษฐกิจ แล้วก็การขัดแย้งระหว่างประเทศที่มันติดกันอย่างอินเดียกับจีนเนี่ยมีอะไรที่เขา ขัดแย้งกันอยู่บ้างนะตามแนวชายแดนตามอะไรต่างๆ ล่าสุดก็เลยยังไม่ยอมให้ BYD เนี่ยไปลงทุนตั้งโรงงานในประเทศจีนนะครับโทษทีลงทุนตั้งโรงงานในอินเดียนะครับนะจีนไม่ยอมให้ อินเดียไม่ยอมให้จีนไปตั้งโรงงานนะแต่ เขากลับเจรจากับเทสลานะเหมือนกับ จะให้อเมริกาหรือเทสลาเนี่ยไปลงทุนในอินเดียได้แน่นี่ก็เป็นเรื่องที่จีนเองก็ต้องคุยเรื่องของธุรกิจให้ดีนะฮะกับอินเดียว่าตอนนี้ก็ยังไม่ยอมกันอยู่นะครับ สำหรับประเทศไทยและอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องบอกว่าอินโดนีเซียตลาดใหญ่กว่าเราคนเยอะกว่า แต่ว่า มองไปมองมาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านความชำนาญแล้วเนี่ย ผมว่าตลาดเมืองไทยเรา มี ความชำนาญด้านนี้มากกว่านะครับการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยตอนนี้ก็สูงกว่าอินโดนีเซียเยอะ แล้วก็ supply chain ต่างๆ ตอนนี้เริ่มกำลังขยับมาในประเทศไทยมากขึ้นแล้วนะครับ นี่คือเรื่องของภาพรวมของรถยนต์ไฟฟ้านะที่เกิดขึ้นในโลกนะจริงๆแล้วมี อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าคุยมากคือเรื่องของนโยบายของรถยนต์ไฟฟ้า ที่แน่นอนจะเป็นเป้าหมายแนวโน้มของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตจะเติบโตมากน้อยอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับผลกระทบ ทางด้านสภาวะอากาศ ซึ่งปัจจุบันเราทราบแล้วว่า สภาพอากาศเราเริ่ม เขาเรียกหมดยุคโลกร้อนเข้าสู่ยุคโลกเดือดนะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าเราอาจจะมาคุยกันต่อเรื่องของนโยบายที่กำลังเป็นตัวขับเคลื่อนนะ การใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในโลกนี้ครับ วันนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนแต่ว่าใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันไว้ได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ จะได้มีเวลากลับมาทำคลิปใหม่เรื่อยๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
TechAutoTalk.